สวัสดีชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 30 มกราคมนะคะ คุณได้ 8 ดาบกลับหัวเขาได้ 4 คทานะ ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆ ของตัวคุณเนี่ยจะหมดไปนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาได้ รวมถึงเรื่องความรักด้วย ถ้าเคยมีปัญหากันเนี่ย น่าจะมีการเคลียร์ใจกันได้นะคะ แฟนได้ไพ่ดีมาก 4 คทาก็หมายถึงความมั่นคง เรื่องของงาน เรื่องของเงิน แล้วก็รวมถึงเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ จะดีขึ้นนะคะ ก็เมื่อปรับความเข้าใจกันได้เนี่ย ความมั่นคงก็จะเกิดขึ้นในความรัก มีไพ่ Deception แล้วก็ Helpful People เป็นไปได้เหมือนกันว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีการปิดบังความลับอะไรกันนะคะ แต่เมื่อเปิดเผยกันนะคะ ก็เคลียร์กันได้ Helpful People หมายถึงว่าอาจจะมีคนกลางค่ะมาช่วยไกล่เกลี่ยให้คุณสองคนได้ปรับความเข้าใจกันเนาะ คนโสดสนิทนะคะ คุณมีโอกาสจะได้เจอกับคนเก่าๆที่คุณเคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะ ที่อาจจะไม่ได้เปิดเผยความจริงให้เห็นแต่แรกแล้วก็เลยต้องเลิกลากันไป มีโอกาสจะได้กลับมา return มาคราวนี้คนคนนี้จะดีกว่าเดิมนะคะ ก็ลองเปิดโอกาสดูนะ